บทที่ห้า เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสหิมหิง มหาวาเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัฏฐโขจตุนัง สุทวายะกายะ กายินาเทวานัง เอตทะโหต อทังอยังโขภควาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาวเนมหาเต ภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจมัตเตหิภิกขุสังฆเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิ โลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตาติโหนติภควันตังทัสสานะ ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันโยนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกามิตวาภควะโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริสาสมัน สมิชชิตัง วาพาหังปสาปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาอภควันภควันตังอภิเทว เกมตะมันตังอัต ถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโยปวะ นัสมิงเทวกายาสมคตาอะคะอัมอาคตัมปิอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อันตโนอุชุกังมะกังสุธารทีวะ เนตวานิคหะ นิขะเหตวาอินทรียานีรักขันติปาทิตาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเจตวาคีรังเชตวาปาลีคัง อินทคีลัง โอหัจจมเนชาเตจารันติสุทธา วิมลาจักขุตมาสุทันตาสูสุนาคาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธส ระนังคเตเส นาเต คมิสสันติปยาอปะภูมิง ปหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปุริ ปริปูเรนสันติตี อัตโคภควะภิกขุ อามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโกโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถา ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เยสัมปิภควันตานังเอตปรม ยาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภิภวิสสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโต อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภคเวเทวากายานังนามามิกิต ตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิสัต ตังสุนาถะสุสาธุกังมนสิกโรธะสะภาสิสามีติเอวัมภวันเต โขเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควะเอตทะโวจะสิโลกมะนุกัสสามิทะยักขะภุมมาทะ ตทัสสีตาเย เยสิตาขีริคัพพรังปะหิตัญจะสมาหิตาปุถุสีหาวะดิรีนาโมคะหังสาภิ สัมพุโนโอทาตมนัสสาพุทธาวิปัสสันนมะนะ ลาวิไลพินโยปัจจสเตภัตวา เวนะกา วเนกาปิละวัฏทเวกตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัพปาตะระหุญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัตถะขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงอสัง ตะสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันทมัตตขุงทิสาสัพพังภ กาอังหุงตัจจะสัพพัง อภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาอัตโต อามันตยิสัทธาสวะเกสรเนระเตเทวกายะอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิต ตยิสสามิคีราหิอนุ ปุพพัสโส สัตตสหัสสายัก วะยักขาภุมมากาปิละวัฏ ทวาอิทธิมันโตชุติมันโทวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสห สายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสสามิติปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง พิมพิ กุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยขานังปริ ปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตระโขปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะภะโวอิทธิมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินังจัตทิสาราชาเวรุโหตัปปสาสติกุม กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัตทิสังทัตตารัตโขทิกขินีนะวิรุหโกปัจฉิมาปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัตละมานาอันทักสุวนีกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจ นิกาสทามายากุเวนทุวิเกเวเกนทุ วิทูจะวิกุโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปมัจโยจะเทวสูโตจะ มาตลีจิตเสโนจะคันทัพโพ นะโรราชาชโนสโภอาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเตเอเตจันเร จะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทัมมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงมนังอถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหัส สหทัญชกากัมพลัสสะ ตราอาคูปยาคาสหยาติกา ยามุนาตะยามุนาทตรัต ถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนะเยนา คะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวะนะมัชฌะปัตตา จิตราสุปันนาอิติเสตนามัง อภยันตทา นาคะราชานะมาสิสุปันนโนเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหัน อุปหายันตรานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง วิชิวชิระหัตเถนะสมัตถังอสุราสิตาภารัตภาตโรวาสเวต วัดเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราคานะ เวคสา เวปจิติสุจิติจะมหาปหาราโทมุนิจีสหะสตจะปริปุตตานังสเพเวโรจะ นามกา สันสันในวิหาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนังโอปาจะเทวาปัตตวีจะเตโชวายโย ตถาคมุง วารุณาวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาทหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถาคายาสเพนานัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวตูจะเทวาสหลีจะอสมาจะเทเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตา นักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทะพลาหกาวสูนังวาสโวเสโถโสสกโกปาคะปุรินทโก ทะเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังยถาคูสหภูเทวาชละมัตขิสิขาริวะอริสกาจะโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุตรา อัจจุตราจะอเนชกาสุยเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเน วาสวะเนสิโน ทะเสเตสัทธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมานามานุสามานุ สุตตมาคิ ทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปารคาปะ มหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนามานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทา ตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สมาสทามัตสทามัตราคารา คาระคชามิสทามิสทากา มิสกายจะยสัสสิโน ทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสันติทเสติทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังเสมติงมนัง มีเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินา มาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูมะปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังเสเถเตเทวนิกายาสเพนานัตเตวันนิโนนามันนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจัตเตสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินนะมะนาสวังทะเขโมตะ คตรัง นาคังจันทวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุนตะอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงมนังสหัสพรหมโลกามหาพรห มาพิติทติ พิติทติ อุอุอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกา วะสวัตติโนเตสัจจมัชชโตอาโคอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสะ เตจะ สัพเพ อภินกันเต สินเท เทเว สพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะหัน คันทะคันหัตถะ เอถะคันหัตถะพันธะถะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโบมุจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กัณหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะสรังกัตวานะเทวรัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอวะ อสะยังวะเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวิขิตวานะจักขุมา อโตมันตายิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารัสเสนาอภินกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตัปปมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตระคาเท หิปกามุง เสนังลมโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตัง สังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวเกเตชเนสุตาติ